นี่นะ ไปหยิบให้เราหน่อยหันหน้ามาก่อนหันหน้ามาก่อน หันหน้ามาก่อน ไปเอานะนู่นไปนู่นเดี๋ยว เอามาเร็ว ไหน เลยไปชาบู กระดูกเราอยู่ไหน อะไรวะ ชาบูมานี่เอากระดูกมา ที่โยนให้ไปไว้ไหนแล้ว ที่ให้ไปไว้ไหนแล้วไปเอามา ชาบูไปเอามา เชี่ยสภาพหมา อาบน้ำอย่างนี้มันทำอย่างนี้ได้ยังไง ชาบู ขึ้นมา แล้วทำไมสภาพเป็นอย่างนี้อ่ะ ทำไมสภาพมันเป็นอย่างนี้อ่ะ ลูกครึ่งฝรั่งขอดูหน้าหน่อย ขอดูหน้าหน่อยขอดูหน้าหน่อยหน้าเป็นไง เป็นไง ขอมือได้ไหม มานี่ก่อนกลับมา ขุดดิน กินอะไร สมมติกินอะไรใครออกมา กินอะไร ใครออกมา เดี๋ยวต้องไปหาหมอ จะบอก ไม่เอาไม่เอา ชาบู